สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ซื้อกะเพรามานะคะ จริงว่าซื้อก็หลายวันแล้วแหละ ทานไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ มาทำการเก็บรักษาถนอมอาหารกันก่อนเนาะ วันนี้เราซื้อมา2ถุง แต่ว่ากินไปแล้วค่ะถุงหนึ่งเหลือถุงหนึ่ง กินไม่ทันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บก่อน อาจจะมีใบที่ แห้งแล้วนะแบบนี้นะคะพอดีเราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เสียดายค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมา เด็ดใบค่ะ เด็ดใบเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สามารถเก็บไว้ทานได้ ระยะเวลายาวนานเลยนะคะ ถ้าเราเก็บ แบบนี้ก็ได้ เอาไว้ทำกับข้าวค่ะ บางทีหาไม่มีกะเพราก็ นำมาใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำ น้ำหนึ่งครั้งค่ะ ตอนนี้เราก็จะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็นำกะเพราของเราค่ะ ไปลวกน้ำ นะคะ แล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นอีกทีค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ให้มันเสด็จน้ำก่อน แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปลวกได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็น้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำลงไปแบบนี้เลย อันนี้เราก็จะไว้แช่ตัวใบกะเพราที่เราลวกแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ เราก็นำใบกะเพราค่ะ ลงไปลวกเลยนะคะ เราก็จะลวกแป๊บเดียวค่ะ ไม่ลวกนานนะ ประมาณ1นาทีพอค่ะ พอให้มันสะดุ้งสะดุ้งพอละ โอเค ประมาณนี้พอค่ะ แล้วก็ ไปพักในน้ำเย็นได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ไปพักในน้ำเย็นเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาน็อกในน้ำเย็นเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักให้ มันคลายเย็นนิดหน่อย แล้วก็นำไปบีบน้ำออกให้หมดค่ะ แล้วก็เก็บได้เลย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา บิดน้ำออกนะคะ ทำให้ขนาด ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ที่เราจะใช้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค ก็จะได้แบบนี้ค่ะกะเพราของเราก็จะสีเขียวสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ถุงซิปหรือว่าใส่ถุง ธรรมดาถุงร้อนธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟิตไว้เลยค่ะ เราจะใช้แค่ไหนเราค่อย หยิบตามจำนวนที่เราใช้เลยนะคะ บิด ให้น้ำออกให้หมดค่ะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงแบบนี้ก็ได้นะคะถุงร้อนก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะเราก็ ปิด แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ ก็สามารถเก็บถนอมอาหารได้ง่าย ๆนะคะ แบบนี้นะคะเราทำแบบนี้นะคะ สามารถเก็บได้ประมาณ1 ปีเลยค่ะ ไม่เน่าไม่เสียค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ